นี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ได้รับนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับ620 บาทนะครับเมื่อวันที่ 13 เดือน 7 นะครับผมที่ได้รับเงินมานั่นเองนะครับใครสนใจในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 620 บาทนะครับผมที่ผมได้ทำการถอนเงินไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับการทำเงินนะครับผมทำฟรีนะครับไม่ต้องเสียเงินในการทำก็ได้นะจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเนี่ยก็ถอนเงินได้นะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนเนาะตัวแอปนะครับผมจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ดูในคลิปได้นะผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet ล่าสุดที่ผมได้ถอนมาเนาะก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราดาวน์โหลดแล้วสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะในส่วนของการสมัครนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรเริ่มได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 ด้านล่างเลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะหน้าแรกร้านแอปของฉันนะครับแล้วก็เชิญนะครับกระเป๋าตังค์เนาะอันนี้ก็สามารถทำตามแต่ละเมนูได้เลยเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับแต่ละเมนูการใช้งานการทำเงินของแอปนี้ต้องทำตรงไหนทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูที่ 5 กันก่อนนะครับกระเป๋าตังค์เนาะในส่วนของประวัติการถอนเงินที่ผมทำการถอนไปล่าสุดนะครับให้เรากดตรงคำว่าถอนนะแล้วก็กดเข้าไปที่ด้านบนขวามือนะครับมันจะเป็นรูปนาฬิกาอยู่ตรงด้านบนขวามือตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับจะมีรูปนาฬิกาอยู่นะกดเข้าไปตรงนี้นะครับก็เป็นยอดล่าสุดที่ถอนไปเนาะเมื่อวันที่ 13 เดือน 7 นะครับ620 บาท ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ถอนไปในวันที่ 7 เดือน 7 เนาะ 3,328 บาท อันนี้เนี่ยก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็ผ่านมานะครับก็ถอนไปอีกนะครับผม620 บาทนะครับการทำเงินถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินในการทำก็ถอนได้ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับอันนี้คือยอดการถอนที่ผมทำการถอนไปตั้งแต่การเล่นวันแรกเลยนะครับใครที่เคยดูคลิปตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็น่าจะทราบแล้วเนาะในส่วนของการทำเงินในการถอนเงินนะครับต่อมาเรามาดูที่เมนูหน้าแรกนะครับในส่วนของการทำรายได้นะครับผมต้องทำอย่างไรแต่ละเมนูในหน้านี้นะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับผมมันจะมีเหรียญนะครับเป็นยอดเงินของเราเนาะสีเขียวนะครับที่ขึ้นตัว T เนี่ยก็คือค่าเงินของดอลลาร์หรือว่า USDT นะครับ2นะครับผมเป็นเหรียญ X นะครับก็คือคะแนนนั่นแหละนะครับผมที่เราจะใช้ในการขายเหรียญนะครับเป็นค่าเงินของดอลลาร์เหรียญนี้นะครับผมสีฟ้าเนี่ยคือเหรียญบูนะที่เราจะเอาไว้ใช้ในการขายเป็นเงินดอลลาร์นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับผมมี 3 เมนูเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับตรง 100% นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจรายวันนะครับผมทำได้ทุกวันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่สมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นการทำภารกิจ200 ดอลลาร์เนาะก็เห็นหลายคอมเมนต์เนี่ยสอบถามเข้ามาว่าทำจบภารกิจแล้วเนี่ยจะได้200 ดอลลาร์จริงหรือเปล่านะครับซึ่งส่วนตัวนะครับผมไม่ขึ้น200 ดอลลาร์นะผมก็ขึ้นเป็นภารกิจปกติรายวันเลยไม่รู้ว่าคนที่สมัครครั้งแรกเนี่ยทำไมมันถึงขึ้น200 ดอลลาร์อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำจบแล้วเนี่ยมันจะได้200 ดอลลาร์หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ทำตามภารกิจปกติเลยไม่มีคำว่า200 ดอลลาร์นะครับเพราะว่าผมเล่นมาแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับสำหรับ200 ดอลลาร์ตัวนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามีเฉพาะคนที่สมัครใหม่หรือเปล่าครับต่อมานะครับผมอันที่3นะครับตรงนี้นะเข้าไปตรงรูปดอลลาร์ที่เป็นแบ่งครึ่งนะครับเงินปันผลจากการโฆษณานะครับอันนี้เป็นยอดแชร์เนาะอันนี้เขาก็จะมีเวลานะครับในการประมวลผลว่าการทำตรงนี้เนี่ยมันจะสิ้นสุดอีกกี่ชั่วโมงนะครับก็คือวันละ1รอบนะครับผมการเล่นตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ในส่วนของคะแนนของเรานะในการเข้าเล่นตรงนี้โดยการกดเข้าไปที่คำว่าเงินปันผลนะครับงวดนี้เนาะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ในส่วนของคะแนนของเรานะครับตรงนี้ในการลงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของเราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำตรงนี้เนาะเพราะว่ามันก็ต้องใช้คะแนนของเราในการลงเข้าไปนะครับลงทีละน้อยก็ได้นะเพราะว่าลงเยอะเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้เงินกลับมาเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นการปันผลนะครับจากการโฆษณาของเรานะครับถ้าเราลงไปแล้วเราไม่ได้ทำการโฆษณาหรือว่าทำตามภารกิจเงื่อนไขของเขาที่เขากำหนดเนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะนะครับผมกดยืนยันได้เลยยอดเงินที่เราลงไปนะครับหรือว่าคะแนนที่เราใช้ในการลงไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับวิธีการดูว่าเงินปันผลเนี่ยจะได้จากอะไรบ้างก็กดตรงคำว่าค้นหานะกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันก็จะแจ้งเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง1คือการเชิญเพื่อน2คือการบรรลุเป้าหมายการใช้งานของเกม3นะครับผมก็เป็นการโหวตให้เกมที่เราชอบนะครับ4ก็จะเป็นการเข้าร่วม X Tournament นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นศูนย์การค้านะครับอันนี้เราจะต้องทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะรับเงินปันผลที่เยอะขึ้นนะครับถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยเงินปันผลมันก็จะปันผลออกมาได้เยอะนะครับแล้วเงินปันผลเนี่ยจะได้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะขึ้นนะครับที่เป็น3ขีดตรงนี้เนาะเราก็กดรับเงินปันผลนะครับมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ถ้ามันได้รับแล้วหรือว่าจบแล้วนั่นเองนะครับเงินปันผลที่เราจะได้รับนะครับมันจะเป็นเหรียญนี้นะเหรียญ X นะครับผมอันนี้ที่ผมได้รับเงินปันผลมานะต่อไปอันนี้นะครับจะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในเมนูที่4ตรงนี้นะครับตัวเดียวกันเลยเดี๋ยวจะอธิบายตรงเมนูเลยนะครับต่อมานะครับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวขออธิบายตรงเมนูที่3นะเพราะว่ามันจะอยู่เชื่อมกันนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับต่อไปนะครับการทำเงินนะครับผมก็จะมีหลากหลายวิธีหลากหลายรูปแบบนะครับให้เราทำความเข้าใจก่อนการเล่นทุกครั้งนะครับผมอันนี้นะครับก็จะมีรางวัลสูงสุดนะครับในการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำตัวภารกิจในการรับคะแนนนะก็กดมาที่เมนูที่2นะครับเพราะว่ามันจะอยู่หน้านี้ทั้งหมดนะครับการเล่นเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการพนันการเดิมพันเหมือนกับการพนันทุกอย่างนะครับการเล่นนะครับถ้าคุณมองว่ามันเป็นการพนันมันก็คือการพนันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นแอปเล่นเกมฟรีนะครับถ้าคุณอยากจะเล่นนะครับก็แนะนำควรจะศึกษา ข้อมูลก่อนการเล่นนะครับในแอปนี้เนี่ยมันจะมีตัวเกมนะครับที่เป็นการเดิมพันโดยการใช้เงินดอลลาร์ของเราหรือว่าคะแนนของเราเนี่ยในการเล่นหรือบางคนจะเติมเข้ามาเล่นอันนั้นก็ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองเพราะว่าอันนี้ผมไม่สอนนะตรงนี้นะครับจะมีเกมที่ใช้ในการเดิมพันเนาะก็ควรที่จะหาข้อมูลก่อนการเล่นก่อนที่เราจะกดเข้าไปเล่นควรทำความรู้จักการเล่นก่อนไม่ใช่ว่าเห็นเล่นแล้วมันได้เงินเร็วมันได้เงินเยอะนะครับก็เข้าไปเล่นกันนะครับพอเสียเงินมาก็จะมาโทษผมว่าสอนการเล่นการพนันนะครับซึ่งไม่ใช่นะอันนี้ผมไม่เคยสอนให้เข้าไปเล่นนะผมจะแนะนำเป็นแอปเกมต่างๆฟรีนะครับ อันนี้เป็นเกมเดิมพันเนาะก็ไม่ควรนะครับไม่ควรเข้าไปเล่นก่อนการที่เราจะศึกษาหาข้อมูลนะครับอันนี้ด้วยนะก็ไม่รู้ว่าอันไหนบ้างนะครับก็มันมีหลายอันอยู่นะครับที่ผมเคยกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นการเดิมพันทั้งหมดนะครับเรามากดดูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับในส่วนของเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมีแอปเกมต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดจาก Google Play Store ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราดาวน์โหลดผ่านหน้าแอปนี้นะครับกดเข้าไปเกมนี้นะครับผมนะครับมันก็จะมีการดาวน์โหลดด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีการเช็คนะครับผมตรงนี้ว่าเราเนี่ยจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับ 18,000K นะครับผมก็คือ 18,000 แต้มนั่นแหละนะครับเท่ากับ 2.3 ดอลลาร์กดเช็คดูเลยพอเรากดเช็คปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวภารกิจนะครับที่เราจะได้รับคะแนนนะครับเราจะต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนแล้วก็ทำให้ถึงระดับตามที่เขากำหนดนะครับตรงนี้เน้นย้ำทุกครั้งนะครับผมให้เราดูตัวภารกิจก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยมันเสียตังค์หรือเปล่ามันเสียเงินหรือเปล่าเนาะอย่างเช่นนี่ครับตรงนี้นะกดเข้ามาเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเนาะว่ามันเสียตังค์อย่างไรเกมนี้เนี่ยได้ถึง51ดอลลาร์เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าการทำภารกิจที่มันเสียตังค์เนี่ยมันจะขึ้นแบบไหนเนาะอันนี้นะครับเติมเงินสะสมให้ถึง 7,000 10,000 70,000นะครับผม 159,000 เนาะก็นี้ไม่ควรทำนะเพราะว่ามันเติมเงินค่อนข้างเยอะในการเข้าร่วมภารกิจนะครับอันนี้ข้ามได้เลยการทำเนี่ยก็แนะนำเป็นเกมฟรีแอปฟรีนะครับที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำแล้วก็ไม่ต้องไปเติมเงินเข้าเล่นนะครับอย่างเช่นเกมนี้เนาะ Candy ได้รับอยู่ที่ 0.58 ดอลลาร์นะครับผมก็ลองเข้ามาเล่นดูอันนี้พอเข้าใจแล้วนะในส่วนของการทำตรงนี้หลายคนเนี่ยจะมองว่ามันเป็นการพนันเนาะอันนี้ผมก็มองว่ามันเป็นแอปฟรีที่เราสามารถทำได้นะครับต่อมาเป็นตัวที่3นะครับเมนูที่3ก็คือตัวสัตว์เลี้ยงของเราสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราได้รับฟรีอยู่แล้ว1ตัวนะครับเราสามารถอัพระดับเลเวลของมันได้เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเหรียญสีฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับการอัปเกรดทำอย่างไรอ่ะกดเข้าไปที่ตัวสัตว์เลี้ยงเนาะกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะบอกเลยระดับเลเวลนะครับ skill ที่เราจะได้รับจากตัวสัตว์เลี้ยงของเราก็คือการเพิ่มรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของเหรียญคะแนนสีฟ้าเนาะผมได้รับอยู่ที่ 49.10% นะครับถ้าผมใช้ตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับโดยการกดอัปเกรดตัวนี้เข้าไปก่อนเนาะการอัปเกรดเนี่ยก็คือใช้ตัวเพชรตรงนี้ที่เราได้รับจากตัวสัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะครับที่เราซื้อมาเนาะนะครับมาอัปเกรดนะครับเราก็จะได้เพชรมาปุ๊บแล้วก็เอามาซื้อนะครับเอาเพชรที่เราได้รับจากตัวสัตว์เลี้ยงที่มันบวกขึ้นมาเนี่ยเอามาซื้อตัวสัตว์เลี้ยงเหมือนกันแล้วก็จับให้มันเลเวลเท่ากันนะครับนี่ครับ18ก็รวมกับ18นะครับรวมไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะยิ่งเพิ่มระดับขึ้นไปสูงขึ้นนะครับผมยิ่ง เลเวลสูงมันก็จะยิ่งบวกเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับ ให้มันมาอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้นะครับผมนี่ครับมันจะมีหน้าแรกนะครับ แล้วก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงขึ้นตรงนี้นะครับ เราสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับผมวิธีการทำนะกดมาที่ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็กดใช้ตรงนี้นะครับผมมันก็จะถูกติดตั้งมาอยู่ที่หน้าแรกตรงนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยเหรียญที่มันจะได้รับเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงเครื่องหมายถูก และเราก็กดรับนะครับ อันนี้เนี่ยมันถึงขีดจำกัดของต่อวันแล้วนะ ตัวสัตว์เลี้ยงตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต้องซื้อเอานะ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ผมไม่ได้ รับมาฟรีนะ เพราะว่าผมก็เล่นสะสมยอดเงินนะครับในเกมนะครับ แล้วก็เอาไปซื้อนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่สอนซื้อเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินจริงในการซื้อนะครับ ไปหาข้อมูลเอาเองนะครับต่อไปการเชิญเพื่อนนะครับผมหลายๆคอมเมนต์หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเล่นอย่างไรให้ได้รับเหรียญสีฟ้าเนี่ยเยอะขึ้นนะครับผมก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่ทุกคนสามารถทำได้ อยู่ที่ตัวเราเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยนะครับการเชิญเพื่อนนะครับกดเชิญชวนตอนนี้นะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้เลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำในรูปแบบของตัวเราเองได้เลยนะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่เยอะที่สุดนะครับผมข้อที่2นะครับก็เป็นการเชิญเพื่อนในระดับเลเวล1 2 3นะครับก็จะเพิ่มรายได้ให้เรานะครับสามารถกดเช็คดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเมนูนี้นะครับการถอนเงินนะครับก็อธิบายไปแล้วเนาะตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ส่วนการถอนเงินเข้าธนาคารก็ตามธนาคารที่ทางแอปเขากำหนดเลยนะครับก็ลองไปทดลองเล่นลองทำดูได้นะครับผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆ แล้วกันเนาะในส่วนของการถอนเงินว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายหรือว่าไม่จ่ายแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ